คักแท้เด้ เขาเรียกว่าทีมเวิร์ค ทำงานเป็นทีมจักสิหันไปกล้องใด
แม่น
ข่อยละส่ายหัวอยู่จัง <laughs> ข่อยละอยู่จังซี่
บ่หัน บ่หัน พ่อแม่พี่น้อง เว้าอย่างเดียวจอยนะ เดี๋ยวสิหลุดบ่ทันเพิ่น ของเพิ่นหล่นกระตาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไป ของเราจะเสร็จแล้วนะ เพราะเราจะไปแล้ว
เราจะไปแล้วเหรอ
จ้ะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย รถก็หลายหลาย ว่าสิพามาเก็บสะเดาแล้วพันยังไง ผ่านบัดที่นี่เห็นผักกาดป่าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปตะเก็บ ไปตะเก็บเอาจักหน่อยเนาะ ก่อนที่สิพาไปเก็บผักกวางตุ้ง ขอโทษขออภัยในลมเด้อจ้ะเด้อ ในเลอะเทิงลมเทิงรถ นี่จ้ะ อุ้ย เราเริ่มแก่แล้วพี่จอย มากับพี่จอยคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ <laughs> ว่าสิมาเก็บสะเดา เอ้ย พี่จอย พี่จอยแล้วว่า ไปเก็บโลดว่าซั่นนี่เด้อจ้ะเด้อ ผักกาดป่าจ้า เดี๋ยวสิลงชื่อให้ ลงชื่อของอัน อีหยังเกาะ ชื่อของอัน โอ้ย เว้าบ่ออกอีกแล้ว ชื่อของอยู่นี่ให้ เพราะว่ามันมีในหนังสืออยู่จ้ะ ไปเอาพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ หลายคักพุ้นน่ะ เอาอีกจักหน่อยนะ เสียดายมาพ้อแล้วตอนแก่แล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะ เพิ่นแก่แล้วจ้ะ แต่ว่าที่อ่อนๆก็มี ก็เก็บเอาจักหน่อย บ่เก็บเอาหลายดอกจ้ะ ไป เดี๋ยวสิพาไปหาเอาผักกวางตุ้ง แชบๆๆ โอ้ย ลมก็แฮง บ่ได้ อยู่บ่ได้แล้ว ลมก็แรง อาย ว้าย โอ้ย ลมคักลมแน่จ้ะ มันเป็นที่โล่งนะจ้ะเนาะ ลมก็เลยแฮงเป็นธรรมดาจ้ะ ไป ไป เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ไป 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 เอาจักหน่อยๆเนาะ ไป ไป มา มา พ่อแม่พี่น้อง ไปบ่ฮอดป่านั่นซ้ำ พี่จอยแล้ววะ ป่านั่น ลาวบ่มักว่าซั่น เอาก็แล้วแต่ซั่นดอก บ่มักเพราะหยัง เพิ่นว่ามันบ่อวบ เพิ่นว่าป่านี่มันอวบ เวลาแพทก็เหลือหน่อยซะเหลือเกิน แพทก็เลยจัดซั่นตั๊ว แล้วแต่เจ้าแล้วข่อยว่า โอ้ย ข่อยว่าว่าซั่น <laughs> แพทว่า แพทว่าแล้วแต่เจ้า เจ้าสิเอาแนวใดก็เอา เพิ่นว่าป่าน่ะมันก็บ่อวบอีหลีล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า และอีกอย่างหนึ่งแล้วว่า เพิ่นสิไถถิ่มก็จริง แต่ว่าก็สิไปเก็บดูๆ มันก็สิเกรงใจเจ้าของเพิ่นน่ะนะพี่น้อง <laughs> แพทก็เลยว่า เออ เออ เพราะว่าเฮาก็เพิ่งเอาไปได้ ให้มันห่างๆก่อนเนาะ ค่อยไปเอาซั่นดอก คุณได้เพิ่นจอมวางแผนกันคัก อัน โอ้ย ลม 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 ขอโทษขออภัยในความลมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอันแฟนพี่จอยแล้วว่าเพิ่นให้เก็บก็อย่าไปเอาดูเด้อ เพิ่นสิว่าจั่งซี้นะ เพิ่นสิไถถิ่มก็จริง แต่ว่าฝรั่งเขาเจ้าก็คิดมากเป็นธรรมดาแหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่เฮานี่บ่คิดมากเลย เฮาเก็บอย่างเดียว <laughs> ดีแล้วล่ะจ้ะ ดีแล้ว แต่ว่าแพทกับพี่จอยก็สิจัดคือเก่าล่ะ ถ้าเบิ่ง ให้แฟนพี่จอยเผลอก่อน พาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บคือเก่า ไหนๆ เพิ่นก็สิไถทิ้งเนาะ นี่มันก็เริ่มบ่อวบแล้วล่ะ แล้วก็เริ่มบ่ค่อยอวบปานใดแล้วจ้ะ เพราะว่าเราอันนี้แล้วเนาะ เราเหี่ยวแล้วแหม โอ้ย <laughs> เจอดีเข้าแล้ว เจอดีเข้าแล้ว พี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อนี่ เห็นบ่ สวยสวย พุ้นน่ะ โอ้ย แม่นความลาวอวบคัก <laughs> แม่นความพี่จอย นี่ เก็บ เก็บจ้ะ เก็บ เพิ่นได้ปุ๋ยเสร็จแล้ว แหนงที่เฮาตัดเก็บไปนี่ เห็นบ่พี่น้อง ให้เราเอาเมือไปกิน เที่ยวก่อนเราก็ได้ไปกิน ก็เป็นเดือนแล้วเนาะ มันก็จะเบิดแล้วตัว เที่ยวก่อนนี่เราเอาไป เลือกเอาจักหน่อย ดงไหนก็เหมือนกันแหละจ้ะ ดงไหนก็ฟินเหมือนเดิม นี่จ้ะ นี่ นี่ สองคนกับพี่จอยซอยกันเก็บคราวเดียวล่ะจ้ะ ไวปานหยัง ช่วยกัน ช่วยกันสองคน แนมซอยแพทแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า แนมซอยกันแหน่ หม่องใดมันอวบ หม่องใดมัน อันนี้ เสียงเด็ดกับฟินคือเก่าล่ะจ้ะ แม่นอยู่ป่านี่ขนาดนี้ ขนาดเก็บไปหลายรอบแล้วก็ยังอวบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ป่านั่นแล้วเป็นจอยๆ แล้วบ่อวบ ก็ตามเพิ่นขึ้นอันนี้นั่นล่ะเนาะ เสียงเด็ดฟินเหมือนเดิม เบิ่งดู เห็นบ่พี่น้อง นี่ออกแล้ว อ้าย ลมคักลมแน่ อยู่คนละมุมกับพี่จอยคือเก่าล่ะจ้ะ นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ต้นอวบๆใหญ่ๆแล้วก็มีคือเก่า <laughs> เนาะ จ้ะ อันป่านั่นก็เริ่มออกดอกคักแล้ว ป่าที่ว่าเพิ่นสิไถถิ่มนะเนาะ ออกดอกคักแล้วพี่น้อง เหี่ยวออกดอกแล้ว มันก็คือสิบ่งามคือเที่ยวก่อนที่แพทกับพี่จอยเก็บดอกจ้ะ นี่ เฮามาเอาอวบๆนี่ เห็นไหม อวบๆเนาะพี่น้องเนาะ อวบๆอันๆ อวบอันมากเลย ว้าด คือเก่า ว้าย ลมคักลมแน่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ จ้ะ นี่ นี่ นี่สองต้นพี่น้อง บ่น่าเชื่อยังสิมีอวบๆอันๆให้เฮาได้เก็บคือเก่าเนาะนี่เนาะ นี่แหม เห็นบ่ เนี่ย นี่จ้ะ มาสิโชว์ บักโมบักแตง นี่มันบักแตงโมโหหิว พาพ่อแม่พี่น้องย่างหาเอา บ่ได้ไปเยี่ยมดงแถวบ้านแพทเลย ว่าลาวเป็นจั่งใดแน่ๆเนาะ ดงนั่นถึงจะบ่อวบบ่อ้วนแต่กะกินแซ่บคักเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลาวหวานไหม ให้ที่หนึ่งเลยความแซ่บ ให้ที่หนึ่งไปเลยจ้ะ ชนะเลิศไปเลยเนาะ นี่จ้ะ เก็บคราวเดียวสิเต็มแล้วนะ เดี๋ยวนั่งพานั่งรอคราวหนึ่ง จั่งสิให้ลาวไปใส่นึ่งปลากิน ให้ลาวไปลวกใส่นึ่งปลา เดี๋ยวเอาก้อนนี่ฟินๆ นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อ นี่ พูนนะ <laughs> พูน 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 สะพอพี่จอยลาวออนซอนแหละ อวบสุดยอดเลยคุณนะ แพทเป็นคนมักพ่อแม่พี่น้องว่าคือบ่หักเอา อัน ยอดอ่อนๆแพทเป็นคนมักเก็บผักยาวๆสิ <laughs> ตามศาสตร์แผ่นล่ะพี่น้องเอ้ยตามศาสตร์มาดาม แต่อยากหัว จ้ะ ลำมันก็แสบนะพี่น้อง ที่เพิ่นขึ้นรุ่นหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่ รุ่นหลังจ้ะ คือหอสมัยมาเก็บใหม่ๆก็พี่จอยเนาะ อวบงามขนาด จ้ะ ไปเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมา นั่งอันนี้ใบจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เก็บข้าวเดียวเบิ่ง สิพาไปนั่งหลีใบแล้ว พาไปนั่งหลีใบแต่ว่าสิ แนมหาหม่องอวบๆซั่นเด้ สิพาไปนั่ง อุ้ยกอนั่นเดี๋ยวไปเอากอนั่นอีกจักหน่อย สะพอผู้ลังคนเพิ่นเสียดายเพิ่นว่า เพิ่งจะละพี่น้องงามบ่ค่ะ ตัวนี้บ่เอาเอาตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่ โอ้ย ว่าสิเด็ดบ่ได้เด็ดจักเทื่อ แนมเห็นไม้ไปหนาไปเรื่อย <laughs> งามไปหนาไปเรื่อย พู้นน่ะ คราวเดียวพี่น้องเอ้ย เต็ม เต็มคือเก่าคราวเดียว นี่ อวบๆ งามๆ คือเก่าหั่นล่ะจ้ะ เนาะ เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตง นัดกันไว้สิไปดงนั่นแวะดงนี่เซย <laughs> นี่จ้ะ ตัวนี้คืออ่อน ให้เราไปนึ่งใส่ปลา คือสิแซ่บคัก มา อยู่นี่ค่ะ ฉันก็อยู่นี่ มาพ้อกันอีกแล้ว มา มา มานั่ง มานั่งลอก มานั่งเว้านัวหัวม่วนกันมา มา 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 ตั้งกล้องใส่กันเลย ผู้ใดสิคักกว่ากัน ผู้ใดเพิ่น เอาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตั้งกล้องใส่กันเลยเพิ่นว่า นี่ มาเบิ่งว่าของข่อยของเจ้าสิอวบกว่ากัน เจ้าคือเสียดายลาวคักแท้ <laughs> เฮ้อ เพิ่นว่า เฮ้ย ตอดมา ตอดมา งุมๆ ซาวๆ มา ตอดมาเลยนะ ตอดมา ตอดมา แพทบอกพ่อแม่พี่น้องอยู่ว่าเจ้าเสียดายดงนี่ อีกอย่างหนึ่งไอ้ทิดว่าอย่าไปเก็บของเพิ่นดูหลาย ว่าซั่นแม่นบ่ ไอ้ทิดว่าเขาให้เก็บก็อย่าสิไปดูหลาย ก็เลยเว้นช่องว่างนะพี่น้องจ๋า ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ผู้ใดเพิ่น เฮ้ย บ่ได้แท้ให้ไอ้ทิดเจ้าเพ้อเถอะ ไอ้ทิดเจ้าเพ้อเขาจัดเต็ม บ่ได้เพิ่น <laughs> ไปเอา เฮ้ย คักแท้ดอกเฮาสองคนนี่ นี่ ยังอ่อนๆ อวบๆ คือเก่าเนาะ สะพอเจ้าเสียดายแล้วล่ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ ดีแล้ว
ไปไสบ่ได้ลงรัก
โอ้ย แม่นอยู่ ดงใดก็บ่คักส่ำเพิ่น ลาวคัก ลาวอยากคักอยู่ ลาวอยากคักแฮง พี่นะ พูด ไป <laughs> ไป ไป เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องนั่งเด็ดกันแล้ว มา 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 ตั้งกล้องใส่กันเลยสองคน มา สวดๆ นำกันนี่ล่ะ
จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นเห็นบ่พุ่น ใส่กัน
ได้บ่ ได้มุมบ่
ว่าคือบ่เห็นมาดามเนาะ
เห็นนี่เด้ เห็นอยู่นี่เด้ เออ
เห็นแบบใด
เห็น เห็น
ของเจ้าตั้งไกล เจ้าเห็นคักกว่าบ่
จ้ะ เจ้าต้องยับไปอีกหน่อยนึงจ้ะ
ยับอีกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ยับไปพุ่นละ มุมพุ่นละจ้ะ
มุมใด มุม
มุมนั่นละ นั่นละ เออ มุมนี้บ่ นั่นละ หักออกจากทางก่อนพี่น้องเอ้ย เออ ขออนุญาต ขออนุญาต หักแล้วลงแล้วก็จะแตกขึ้นคือเก่าล่ะ มา อีกอย่างหนึ่งดงนี่เราแบบว่านั่งดีเนาะอันนั้นเฮาย่างล่ะเฮาย่านแต่เหยียบเพิ่นน่ะแม่เนาะมัน แม่นอยู่เพิ่นสิทิมก็จริงแต่ว่ามันก็บ่คักแหมดงนี่นี่คักพี่น้องจ๋าคักคักเด้อ คักแห้ง <laughs> มา
ตั้งกอได้ก็จังบ่เห็นคือของเจ้า
มึงข่อยเฮ็ดให้
ไปเฮ็ดดู ตั้งจังได๋ก็บ่คักพ่อแม่พี่น้องก็สิเมาม้อยกันแท้เด้อ
สิเมาม้อยเว้าไม่ดู
สิตั้งจังไดก็บ่คักสิเมาม้อยซอยซอยซอย
เนี่ยเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นบ่
มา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 เห็นคักแล้วประเทศนี้
เห็นบ่คักแล้วจังจังคัก
จังคักแล้ว
จังจังแห้งพี่น้อง จังแห้ง นี่ข่อยสิมีหยังสิอ้างเจ้า
ไม่หยังคะ
ข่อยไปได้ผักกาดอันนี้ผักกาดอัน เขาเอิ้นผักกาดหยังก่อน ผักกาดป่า นี่ ข่อยได้ผักกาดป่าหินคักเด้อพี่น้องนี่หินหิน
ผักกาดป่าหินติ
หินหิน
MADAM HED เพิ่นไปได้ผักกาดป่ามาพ่อแม่พี่น้อง
หินคัก มามา
กล้องจอยคือจังมืดแท้วะ
มืดเนาะ มืดค่ะ
มันต้องตั้งมาทางพุ่น
เอาไหมง่ายไหมง่าย
ใหญ่ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง
ง่ายอีกแล้วดับตั้งมุมนั่นเออ <laughs> บ่ได้จักเทื่อจัดเลยค่ะจัดย้ายเลยย้ายเลยค่ะ เออ
จังสีปะคือจังชัดอยู่
เอาตั้งใกล้ๆกันนั่นล่ะเฮาก็นั่งอยู่นี่เฮาก็ได้เห็นนำกันคือเก่า ย่านแต่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้เห็นนำกันนั่นล่ะเรื่องของเรื่องเพิ่นสิว่า มาดามไปไสน้องจอยไปไสเพิ่นสิว่าล่ะ มานํกันนี่ล่ะ
อยู่นำกันนี่ล่ะ
บ่แตกสวดๆใส่กันเฮ้อมีดเด้
นั่นไปเอาไปทิ้งไม่ใส่อีก
สงสัยอยู่ในถุงผัก ตอนเฮาลงไปเฮาได้เอามีดลงบ่
บ่พี่บ่ได้เอาลง
แพทย์ล่ะ เห็นบ่
กล้องพี่มันเป็นมืด
บ่เจ้ามานั่งเจ้ามานั่ง
กล้องพี่มันเป็นมืดมืด
เป็นมืดๆบ่มันแล้วแต่แสงนั่นน่ะมันแล้วแต่แสงข้างล่างเทื่อ น่ะแจ้งแล้วมานั่งบัดนี้แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
นั่งไปนั่งมาลมพัดกล้องลมอีก
มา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 นั่งมานั่งแจ้งแล้วเออนั่ง
สวดสิได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวดสิได้มุม
เอาพี่ปีมาหอดแล้วบ่
เอ้าคือวางสั่น
ว้าย เดี๋ยวเด้อจ้ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อค่ะ
อันนั่งลอกก่อนพ่อแม่พี่น้องเมาหม้อยเสาซอยอยู่นำกันนี่แหละแต่ว่าอัน จังอันเดี๋ยวอันลอกแล้วแล้วจังสิซ้อน แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าออกมาในแดดเอ้ยแหงตาดำอยู่อันพ่อแม่พี่น้องสิบ่เห็น
กล่องสีมืดๆพ่อแม่พี่น้องท่วงอยู่กันเลยว่าเดี๋ยวพี่จอยเรากำลังสีปรับปรุงเดี๋ยวเราสิซื้อกล่องใหม่อยู่เด้อจ้ะเด้อ
ตอนนี้หาเงินซื้อกล่องอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า
หาเงินก่อนหาเงินก่อน
อย่าลืมเบิ่งโฆษณาเด้อสิได้มีเงินซื้อกล้อง
แม่น เฮ้ยเฮ้ยว่าติ
สิได้มีเงินอันเติมน้ำมันอันค่าเลาะปลาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
แม่นมาดามส่งฟ้าว่าได้บัตรพี่ปีมาแล้ว
มาแล้วติพี่
มาแล้วสงสัยเรามาแล้วหอดแล้วเราโทรแต่ว่าตอนนั้นเรา
บ่แม่นแล้วโทษแล้วเรากำลังเดินทางอยู่ติ
บ่เราออกมาตอนที่เขาออกมาเราโทรว่าเราอัน เอ้ย
บอกแล้วบอกแล้ว
กล่องผู้ลังคนล่มพ่อแม่พี่น้อง ผู้ลังคนอันกล่อง หัวซักหัวคว่ำแล้ว
มันต้องพี่
เอาจังได้ก็เอา เออเอา ให้บ่ได้เห็นกันแพทย์ก็บ่เป็นหยังดอกให้ได้ยินแต่เสียงเอา
เสียบมันซะเลยบัดนี้
เสียบ บุละคน ฟ้าวแล้วฟ้าวแล้วบัดนี้ พี่ปีมาฮอดแล้ว
ตั้งไปตั้งมากล้องหัวซักหัวขวมพ่อแม่พี่น้องเลย
นี่ก็แจ้งได้ล่ะ
เออ
แจ้งอยู่เห็นบ่
เบิ่งเอาเบิ่งตาผักหั่นล่ะบ่ต้องเบิ่งหน้าจอยดอกพ่อแม่พี่น้อง
มันเป็นหยังหูบ่เบิ่งมาดามคนสวยนี่ล่ะ
นะเบิ่งแตามาดามกับพ่อ
อันนี้เจ้าคือบังแจ้งซีนข่อยขอโทษนะจ๊ะ ว้าย ห่วยว่าด่าเพิ่นพี่น้องบ่ได้เด้
ควรแล้ว
ผักแย่งซีนเฮ้ยผักบังสิบ่เห็นในกล่องพี่จอย ผัก
ก็สิเห็นมาดามเพราะว่าเพิ่นอันนั้นใส่กางเกงกันนั่นกันเปียกมาจากพ่อแม่พี่น้องจ้าจอยบ่มีเงินซื้อคือเพิ่นแหม
เว้าแต่เลือดตนน่ะเนาะ
จังว่า
เอ้ย
บ่มีเงินซื้อส่งกันมันเปียกพ่อแม่พี่น้องจ้า คักอยู่เด้เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้อง
คักเลย
ลอกฟินๆมวนๆมันๆน้ำกันนะจ้าเด้อ
มามา
ลอกแล้วก็พากันเอากระตามาหาบเอาบัดเทื่อนี้
แม่น
ไปยามใดกับไปบ่พ้นป่านี่พ่อแม่พี่น้องจ้า ฮักป่านี่หลาย
เราหลงฮักป่านี่ แพทย์ว่าไปป่านั่นซะโอ้ยเพิ่นว่า
บ่บวชบ่งามแม่พ่อแม่พี่น้อง
เราบ่คัก
เราบ่คักเรา เราบ่คักเราบ่อันนั้นเราบ่เจิดบ่แจ้ง
เอาว่าซั่นก็เก็บแต่ป่านี่ละเก็บจนกว่าเราสิอันแต่ขับรถผ่านก็บ่เป็นตาเก็บละดอกเราออกคักแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าเขามาเบิ่งในป่าบัดคือจังส่งอวบ
บ่ป่านั่นแหมป่านั่นแหม
อ๋อ แม่นอยู่
แล้วก็กินนั่นให้คันให้ความแซ่บนะแพทย์ให้ปลาอัน
ปลาผุนปลา
ปลาแห้ง
ผุนหวานคักปลา
หวาน
อุ้ย
อันปลาอันที่เขาสิไถถิ่มบ่คักปานใดเนาะรสชาติแต่ละปลาก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่บ่ บ่คือหรอก
แล้วแข็งเนาะแล้วเป็นสีแข็งๆไหม แกงส้มไปให้กินมื้อนั้นแต่ก็แซ่บอยู่เห็นว่าก็ได้แต่ว่าคันให้ความแซ่บเทียบเท่ากับของปลาอื่นๆแล้วสู่ปลาอื่นบ่ได้จ้ะสมกับเจ้าของเพิ่นสิเอาถิ่มอยู่ดอก บ่ได้ดูถูกกันผักเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆคือเก่าที่เพิ่นให้เก็บ
จ้ะ
แต่เว้าไปจั่งซั่นน่ะเว้าอ้อมหน้าอ้อมหลังคันได้ที่พี่จ้อยเพิ่นนี่จัดเลย
ไอ้จิตเพิ่นว่าผู้ใหญ่ให้ไปเก็บได้แต่ว่าพวกเธอก็ต้องไงเกรงใจนี่เด้อเพราะมันไปเก็บคักพะนะโอ้ยก็เขาสิไถทิม
เออแต่ว่าก็เนาะโอ้แต่ก็เกรงใจเพิ่นน่ะก็ดีคือกันล่ะ
แม่นอยู่
ฝรั่งเพิ่นจะได้ว่าเฮาบ่อันนี้จนเกินไปนะพี่น้องจ๋า
พ่อใหญ่ว่ามาเก็บเอาโลดจังได๋เขาไถทิมพวกเธอสิบ่ได้หยังพะนะพ่อใหญ่ว่าโอ้ พ่อใหญ่เพิ่นก็อยากให้ได้เก็บ
ไอ้ทิศเผลอแล้วเจอกัน
เดี๋ยวไอ้ทิศไปเขาย่ามนี่ก่อน
ไอ้ทิศเจ้า
มาข้อไว้จ้า
ไอ้ทิศเจ้าไอ้ทิศเจ้าแล้ว
อันเป็นข้างใส่หญ้าตะกะแตน พี่น้อง
โอ้
ขั้นแขวตาบาแตกซะเนาะพะนะ
ขั้นแขว ตาบ้าแตกบ่ว่าน้องไปเก็บน้องก็บ่ได้เก็บซับเขาเก็บไป้จอย
โอ ยแต่เสียดาย
ว่าสั่นจะไข่เก็บเนาะพี่จอยที่หลังอย่าจงเด้อเก็บไปเลย
โอ้ยตะไคร้ บ่จงบ่จงอุตส่าห์จงไว้ให้น้องไปเก็บผู้อื่นเขาเจ้าไปซอยเอาก่อน
ยังบอกว่าให้เก็บ เพิ่นไปสอยเอาแล้วพี่น้องได้มุดขึ้นไปเทิงๆพุ่นพี่จอยน้ำตำข่อยว่าสั่น ข่อยบ่ได้ใส่กางเกงตัวนี้ไปผมว่าข่อยใส่กางเกงแบบเจ้านี่ไป
อ๋อ
กางเกงข่อยเกือบขาด จักว่าเสือจักว่ากางเกงข่อยว่าโอ้ยข่อยว่าน้ำก็ส่งยังว่า
น้ำกอสูงไว้ อุตส่าห์จงไว้ให้กันอย่างคักอันสองยอมงามๆ
เสียใจอยู่เด้อ
โอ้ย
คุณได้เพิ่น
น้องตาลว่าสิกินแซ่บๆนะ
ได้กินเอ้าลืมเอาผักให้ไอ้ตาล
นานนาน
มื้ออื่นค่อยกินตาลอยู่ในรถนั่นล่ะ หญ้าตะกะแตน
หยาตะกะเตีย
นั่งได้กินอยู่ได้กำหนึ่ง
โอ้
ได้กำหนึ่งพอให้นั่งได้กินเฮาเดี๋ยวค่อยกินให้มันแตกออกมาได้หลาย
เออ
ถ้าให้ผู้ใดไปเก็บก็เก็บบ่เบิดดอกถ้าคนบ่เอาหลาย
แมน
เนาะคันคือหมู่เฮาเก็บปีที่แล้วเห็นบ่ไปยามใดก็ได้เก็บยามนั้น
แมน แตกซาบลาบอยู่
ปีนี้จัดเต็มนะจ๊ะ
ปีนี้ได้กินทั่วอำเภอเนี่ยละปีนี้
แม่น
วาย
ให้เขาได้ลือกันไปทั่วอำเภอเลยอำเภอฮอเซนกับอำเภอไบเลอร์
ผักมาจากไหนผักมาจาก Enjoy
ฮอ Enjoy Lifestyle in Denmark
Lifestyle in Denmark กับ MADAM HED MUSHROOM
นำส่งโดย MADAM HED MUSHROOM
นำเสนอ
นำเสนอ
ผู้นำเสนอกับผู้นำส่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
คักเถอะเด้ เขาเดินมาทีมเวิร์คทำงานเป็นทีมจักสิหันไปกล่องใดข่อยละซายหัวอยู่จัง
แม่นจ้ะ
<laughs> ข่อยละอยู่จังสิ
บ่หันบ่หันพ่อแม่พี่น้องเบ้าอย่างเดียวจอยนะเดี๋ยวสิหลุดบ่ท่านเพิ่นพ้องเพิ่นหล่นกระตาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
วายของเราจะเสร็จแล้วนะเพราะเราจะไปแล้ว
เราจะไปแล้วเหรอ
จ้ะ
โอ้ยเนาะ
แต่เดี๋ยวสิรู้ซอยดอกเห็นว่าก็ได้
สิหลุดไว้แล้ว มีการทำงานเป็นทีมพ่อแม่พี่น้องจ้า
งานเป็นทีม อันนั้นก็เก็บไปเถอะกินเฮาซะ
เนี่ย
เฮ้าจะเอาไปให้พี่ปี
ไอพี่ปีหันละ
อ๋อ
เดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อเขาจังมาเอาอีก
แม่น <laughs> หรือว่าเฮาสิไปเก็บหุ่นดงหุ่นก็ไปหาแล้วแน่ มื้ออื่นเนี่ยไปนะ เฮ็ดหนังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วให้อาทิตย์แล้วเราไปเด้อมื้ออื่น
ไปใส่
ไปเอาบ่ได้อาแซงว่าบ่ได้อ่านข้อความที่เขียนหาเด้นี่
<laughs> ไปเดี๋ยว
ไปเอาผักกูดนั่นเด้
อ๋ออันมืออื่นน่ะนะ
มื้ออื่นน่ะ บ่ว่างบ่
อันมืออื่นน่ะว่าสิไปเยี่ยมมันแม่ลูกอ่อน
เอา
ออกจากป่ากวางตุ้งนี่ก็สิไปซื้อของขวัญ ว่าสิพาไอ้ที่ไปตะข้าวพะนะวันพระหัสเฮ็ดหยังสั่น
วันพฤหัสกับพี่สุซานมานั่นดิ
โอ้ยเรามาเอากลับไปขุดผักกูดก่อน
โอเคกันนะจัดไป
เออ พี่สุสานเจ้าน่ะถ่าก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเราบ่ได้มาหอดง่ายปานนั้นดอกจะเราสิมาหอดจักโมง
เออ กำลังโซเลกำลังวางแผนกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงานรัดตัวขนาด
<laughs> งานลัดโตธุรกิจลัดตัว
เฮ็ดงานบ่เฮ็ดหยังเขียนนั่นข้อความหากันว่าเฮาสิไปทางใดมื้อเฮาสิเฮ็ดหยัง
เฮาสิไปทางใด
เฮาสิจัดการอันใดเฮาสิแล่นไปเส้นใดพูดเด้ เฮาสิเก็บผักหยังเฮาจะไปฝากผู้ใดแน่พูดน่ะ บ่ได้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว ขอจัดฉากสวยๆนี่เด้อพี่น้อง
อาจารย์จัดไป
นี่ เด้ออันหันหน้ามาดูผู้ลังคนน่ะ
ค่ะ
เอ้ยมันบังหนามาดามว้ายพอแล้วเอานี่เด้อ
เอา <laughs> กำลังกลมๆซองๆใส่อันกล่องมาดามอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องคุณเห็นบ่คุณ
นี่ จังซี่นี่นี่
คุณน่ะหลอกแล้วคุณน่ะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่คุณน่ะ
พี่นะ ไปไปไปมาสิลอกซอยให้มันแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้างามบ่พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หลอกซอยกันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่ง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 พุ่นน่ะ
ผู้หนึ่งเพิ่นก็ฟ้าวฟ้าวคุณน่ะหลอกแล้วก็งาม
ฟ้าวแล้วผู้หนึ่งโทรมาแล้วแพทย์ว่าเราสิฮอดไว้ปานนั้นบ่ แต่ว่าก็ชั่วโมงเดียวเองเนาะจากอุ่นเสือมาไว้เลยไหม
แม่น
รอไปก่อนเด้อพี่ปี
รอไปก่อนพี่ๆเจ้านะเจ้าอยากกินผักสดสดสวยๆงามๆอวบๆรอจัก2 นาทีพอแล้ว
เดี๋ยวจะไปเลยเดี๋ยวนี้เลย เว้าไทยอีกแล้ว
เดี๋ยวออกจากป่านี่เรา จอยกสิเข้าห้างบัดนี้ไปซื้อ เนี่ยไปฝากกันนั่นแม่ลูกอ่อนไอ้ฝากกันอิหยังก่อนล่ะ อิหยังก่อนล่ะเขาเอิ้นว่าจั่งใดก่อนล่ะ
เอามืออื่นเขาสิบ่ไปใส่บ่ มืออื่นมันพุธ เลิกงานแล้วเขาบ่ไปใส่บ่เดี๋ยวสิ
จังว่าเดี๋ยววางแผนก่อน
วางแผนใหม่เด้อ วันพฤหัสก็สิได้ไปเอาอันผักกูด
วางแผนวางแผน
มาดามมันบ่ได้ดึงที่ละอันใบแล้วพี่น้องรูดเอาเลย นี่
แสดงว่าเคยไปหลอกปลอม <laughs>
เคยเบิดทุกอย่างอ่ะนะ
หลอกปลอมน่ะ
เออ
เคยอีหลีติ
ไหว ดูหน้าซะก่อนวะเนี่ย <laughs> ไหว
<laughs> คันบ่มันคันบ่
คันอยู่
มันเหม็นบ่
บ่เหม็นได้ล่ะผู้ใดว่าเหม็น
ติ ห่วย คือว่าเขาเจ้าคือว่าเหม็นแท้สันเด้เดี๋ยวนี้
จักแล้วจำบ่ได้แล้วแต่น้อยๆแล้ว
เคยดิ เขาเจ้าว่ามันเหม็นพะนะ
เขาจะเอามาตำสาดพุ่นเด้
อีหยังคะ
ปอนั่น
ป้อน่ะ
เออ
อีหลีติ
เอามาเฮ็ดสาดเนาะ
เอาบ่มาว่าอีกล่ะ
เฮ้ย
เอาอีหลีติ
แมน
เอา
เบิดยังเอามา ไปสิผ้าเมื่อแล้ว
เอามาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นจักไฟสิผ้าไปเอามามันเบิดเอามาให้มันเบิด กะตา
ป้อนี่นะเพศสัตว์
อุ้ยกะตำสาดแล้วเนาะปอ เอาเจ้าไปเฮ็ดหยังกันนะ
จักแล้ว
เอา
บ่เคยรู้แล้ว
ไปไปพ่อแม่พี่น้องจ๋า
มันก็เป็นล่ำอยู่สันเด้เดี๋ยวนี้
มันก็เป็นล่ำนะเขาก็สิมีแนวเฮ็ดของเขาเขามาตำศาสตร์เฮ็ดศาสตร์มาสานเป็นศาสตร์
ติ โอ้
โอ้ย
ที่มันสวยเนาะจอยเอ้ย
นั่นแหละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอาเจ้าไปทางนั้นเด้อข่อยสิมาทางนี้
จ้ะ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องลอกกันแล้วก็สิงามจังสีเด้อจ้ะเด้อจะมันงามคักหลาย
ไป พ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอื้อยมาแล้วเอื้อยมาหอดแล้วพี่ปีมาหอดแล้ว
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะจ้ะเด้อ
รักนะจุ๊บจุ๊บขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์
ครับขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทั่วโลกนะจ้ะเด้อ
ว้าว
พูดแล้วกราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม
ว้าวส่วน ว้าวส่วนกันอยู่พ่อแม่
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle